สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟลูซีนะครับก็วันนี้ได้อยู่กับผมคุณกอล์ฟ Channel นะครับแล้วก็ แขกที่รับเชิญวันนี้ก็คือพี่ดิววันนี้ครับ
ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
อ๋อวันนี้จะ ผจญภัยหาของตามที่เมืองต่างๆ
โอเคครับไปกันเลยพี่ดิวนำเลยครับ <coughs> ถ้าเสียงดังไปขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า ปรับไม่ถูกนะครับ ไม่เก่งเรื่องอัดเท่าไหร่อัด
นี่มีกล่องครับมีกล่องครับตรงนี้ดูหน่อยนะครับผมเข้าไปดูมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ย เรา ตกใจหน้าพี่อะ เมื่อถ้าเปิดแบบเมื่อกี้แล้วมันไม่มีของแสดงว่ามันบั๊กนะครับ
<laughs> แต่ว่าคน
ก็ ต่อไปนะครับระบบคือระบบมันมีเยอะครับ
อันนี้จะเป็นแนวเกมแบบแนว แบบตายแล้วของตกเออใช่
เซิร์ฟเวอร์หาของ นะครับก็คล้ายๆ MyC นะครับ
มันเรียกมัน
เอาง่ายๆคือเขาเลียนแบบมั้งเอ้ยไม่น่าเลียนแบบหรอกก็คือ
เรียนแบบ เรียนแบบจากวอซีมาเนี่ยน่าจะวอซี
ใช่เลียนแบบจากเกม
วอซีพวก
ดังๆเช่น WarZ นะครับ ไม่ก็ DayZ นะครับประมาณนี้
ใช่ใช่ นี่เราจะไปไหนนะครับ
แต่ว่าเราจะไม่ได้เล่นแบบ DayZ Stand Alone แน่นอนครับเพราะว่า
อันนี้ครับผมเมื่อยแล้วครับ ผมเมื่อยผมเมื่อย
เราจะเล่นหลายๆคนนะครับ
ผมเมื่อยแล้วครับ
ฮะ
ผมเมื่อยครับปีนภูเขาผมเมื่อยแล้ว
โอ้โห รู้สึกว่าตัวคุณมันเมื่อยยากไม่ใช่เหรอครับเฮ้ยด้านนี้อะไรวะ
โอ้โห แต่คุณครับ
เฮ้ย
ระวังให้ระวังคนหรืออะไรดีนะ ครับ
What is it
คุณหายครับ
ผมอยู่ข้างล่างครับ
ผมดูแป๊บนะครับผมหาแป๊บนะครับคุณอยู่ไหนครับ
ไม่ต้องห่วงผม ผมอยู่ในที่ที่ดี ยังไม่ตาย
ผมหาคุณไม่เจอครับ
อยู่ข้างล่างครับ อยู่ใต้ดินครับ
มาเจอกันเมืองเหรอที่มีร
อยู่ไหนอ่ะ
ถสีชมพูอะครับ
ผมไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ ผมยังอยู่ที่เดิม
ข้างบนนะครับ
บนต้นไม้อ่ะ
อ้าวผมเห็นแล้วครับ มองลงมาข้างล่างครับ
อยู่ไหนครับ
ข้างล่างครับดูดีๆครับตรงนี้ครับ
มันไม่เละมันไม่โหลดว้ย โหลดไปเลยได้
นี่ครับเห็นยังครับเห็นยังครับ
ไม่เห็นนะแม่งไม่ยอมโหลดเซ็งว่ะ ไปไหนอะพี่
ครับ
ไหนวะ
มีเสียงปืนนะมีเสียงปืนนะครับ
อ๋อ มันไม่ยอมโหลดจริงๆนะบอกตรง
สีสี
เดี๋ยวเราเข้าทุ่งหญ้านี่ก่อนครับ
สี
ทุ่งหญ้าตะวัน
ตอนนี้คนมาครับคนครับ คนครับ คนจนเหลวครับ
พร้อมบวกพร้อมบวกครับ
ต้องพร้อมบวกครับตายก็ตายไปข้างครับ
โอเคครับฆ่าเรียบร้อยครับ
โอเคครับสุดยอดมากครับ
ผมแม่นครับ ขอดูด้วยนะครับว่ามีคนทางไหนนะครับ
นี่ ครับผม นักสอดแนมแล้ว ผมขอค้นหาก่อนแล้วเดี๋ยวเจอปัญหา
ผมได้ปืนมาหนึ่งกระบอกครับแล้วก็อาหาร ได้มาอีกแล้ววะได้มา
อะไรวะ
หมดแล้ว ตอนนี้เป็นปืนเหมือนปืนพกนะครับรู้สึก
โอเคครับ ของไม่มีเลยครับ
อ้าว
เราจะไปไหนกันต่อครับ
ก็เดินตามทางก็ได้ครับไม่รู้จะไปไหนนึงบนนั้นมีกล่องครับลองไปดูกันดีกว่าครับ แล้วก็
ของไม่ค่อยจะ drop เท่าไหร่
นี่นะถ้ามันได้ของมาจะขึ้นตรงนี้นะครับ You looted M9 ก็คือหมวกนะครับ from the chest ก็คือจากกล่องนะครับที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับ โอเคถ้าเกิดมันไม่ได้ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับหรือขึ้นแบบนี้ อ้าวนี่ก็ M9 กรัม ถ้าขึ้นอย่างนี้แล้ว no loot แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วนะครับ ต้องรอให้มัน generate ใหม่นะครับหรือว่าให้มันรีของก่อนนะครับ โอเคครับไปเมืองไหนต่อโอ้ย
นี่ครับ เราตรงไปที่ เมืองใหญ่ๆหลักเมืองหลักๆของที่เยอะที่สุดใน
ไปเครื่องบินก่อนไหมฮะ
center ข้างหลังนะครับ
เฮ้ยนั่นอะไรครับ นั่นจะเป็นเครื่องบินเลย
โอ้ยครับมีป้อมปราการด้วย อุ้ยครับ
เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินอะไรก็ไม่รู้ครับ
มันมืดด้วย
เราจะไปดูเครื่องบินที่ตกกันครับ
มืดตื้อเลย
ผมจะบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ เครื่องบินได้ตกมานะแต่ว่าไม่รู้
อยากรู้ใครสร้างปืนใหญ่มา
แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับเป็นแมปน่าจะเป็นแมปที่แอร์สร้างขึ้นเองนะครับ
ใช้เวลาสร้างก็เนี่ย
ก็ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณนานสมควรนะครับ
ของไม่น่ามีนะคะ
ของที่ผมว่ามันมีเนี่ยครับน่าจะมีกล่องอยู่บ้าง น่าจะเป็นกล่องของผู้โดยสาร
นี่มันรูปอะไรอะรูปผีนางเงือกเหรอ
ใคร
เครื่องบินเนี่ย
เอาละครับได้มาแล้วนะครับอันนี้ทิ้งไปนะครับเพราะเราไม่ใช้แล้ว มีเยอะเลย
หมวกคุณหมวกใครตกเลยนะครับหมวกใคร
ได้แครอท item ครับหมวกผมเองครับ แล้วก็ได้อู้ได้ compound snipe นะครับณจุดนี้ได้ snipe มาแล้ว
เฮ้ย นะครับผมขอสักอย่างอยากเห็นครับ
ขอเถอะครับผมอยากครับผมขอเถอะครับ
ผมขอดูเป็นขวัญตาหน่อยครับผมอยากเห็นนะ
โอ้โหรู้สึกคุณเห็นมาแล้วนะผมว่าคุณมีเต็มคลังเลยนะ
คอมพาวเหรอครับ
ครับ
อ๋อผมมีเต็มคลังเลยครับ
<laughs> ว่าแล้วไปแล้วครับ
คุณเข้าไปตลอดเลยแถวนั้นครับ เดี๋ยวผมเจอที่ข้างล่างนะครับ
ผมมาหาของอย่างรวดเร็วครับ พี่บิวช้าเองครับช่วยไม่ได้ครับ
ผมหาของแถวนี้ หาของทุกเพศ
ผมหยิบไปหมดแล้วครับ
เอา
ผมหยิบไปหมดแล้วครับ
นี่ดักบนครับ
จบครับ เฮ้ย
ผมเองครับ
เกือบ ยิงแล้ว
<laughs> โอ้คง
เฮ้ย
ตัวเขียวๆนี้ไม่มีใครหรอก เอดแดก
<laughs> มันจะเช้ายัง
ใครกิน
มันจะเช้าหรือยัง
เอานี่ครับเช้าไม่น่าเช้าครับ
ถ้าเกิด
มันน่าจะมืดอีกนาน
ไหมครับเช้าเมื่อไหร่นะครับผมจะทำการตัดนะครับไป ตอนที่2กันเลยนะครับ โอ้ยนี่มันโอ้ยทุ่งหญ้าโอ้โห FPS ตกทันที
โอ้สวยถ่ายรูปไว้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
แชร์ครับ
FPS ตกอ้าวแหลกอ้าวอ้าว ทุ่งหญ้าตะวัน
ทำ
ใครถ้าเกิดมันมีพาดพิงถึงใครอย่า คือต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดชื่อ ญาติหรือของใครนะครับก็คือ ไม่ได้ตั้งใจจะเรียกนะครับผมพอดีว่าไม่มีใครรู้นะไม่รู้ด้วย คือ
แล้วคุณจะไปไหนครับคุณ
ก็ ไม่รู้ครับเดินวนไปวนมาเนี่ยครับ
ก๊อฟจะเดินเรื่อยๆนะ
งั้นเดินไปทางนู้นเดินตรงครับ
มาที่เดิม คุณมาที่เดิมอยู่นะครับ
<laughs> โอ้ยอะไรวะ
คุณไม่นี่มันคือเขาวงกตใช่ไหม หรือเอาเองครับ
<laughs> ไม่คือมันเป็นมันที่มันใหญ่นะครับ เราจะไปทางนู้นกัน ตรงมาเลยพี่
คุณไม่กลัวผีเหรอครับ
ไม่กลัวครับ
สู้ฟัดสู้ฟัด ตอนมืดนี่น่ากลัวนะ ดาวมันสวยดีนะ ยอด นี่เราจะไปทุ่งฤาษีเลย มีป่าอย่างเดียว
ตอนถ้าพูดถึง MineZ นะครับพอดีว่า ผมไปเล่นมานะครับพอดีว่า MineZ เนี่ยถ้าเป็น MineZ จริงๆนะครับ มันจะมีต้นไม้เยอะอันนี้นะครับส่วนถ้าเป็นรูซีเนี่ยจะเป็นต้นไม้พางๆโล่งๆนะครับ ก็ดีก็แตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาเก็บของก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างกันที่ มีบอกเวลาด้วยนะครับ MineZ นี่จะมีบอกเวลาว่า เก็บไปโอ้ยนั่น safe zone ครับ
ใช่ safe
ไปก่อนไหมฮะ
zone safe zone 1 safe zone 2ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่รู้หรอกครับ
safe zone 1
safe zone มันน่าจะมันไม่รู้เหมือนกันครับเขาเรียก safe zone 1 safe zone 2ผมยังงงอยู่เลย safe zone สีม่วงครับ นี่นะครับก็คือหน้าตาของ safe zone ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีเทียนชาน
คือสามารถมาเก็บของอะไรได้
คือถ้ากลัวของตกหรือว่าอะไรนะครับนี่เลยคลัง ไอ้ดูปืนดู นี่ไงนะโหดปะล่ะ โอ้ใครจะมีอย่างผม จริงไหมเอา crossbow เก็บก่อนเสียว โคตรเสียวเลยปืนเนี้ย หายทีนี่ร้องอ่ะ เราจะไปกันต่อเลยไหมฮะหรือว่า
เราจะไป เราจะไปตะลอนแถวสนามบิน
โอ้โห สนามบินเลยเหรอครับ
ลองไปอ่ะ เราต้องแอบ เพื่อเราจะไปนู่นอ่ะ อุ้ย ใครยิงครับ
ผมเองครับ
ตลกเลยครับ
เฮ้ยมันมา
หัวใจอยู่
อย่าออกอย่าออกมันดักแล
มึงเก่งเหรอ้
ว
มึงเก่งเหรอครับไอซูโม่
แต่มึง
เอ้ยพวกกันด้วย J M J A
ไปนู่นละหนีกัน
แมมเจ้าแมม
แหมเต็มปืนมายิงกูเลย เอ้ยกูอัดคลิปอยู่มึงจะมายุ่งอะไรกับกูนักหนาเล่าศาสตร์ โอ้
อ๋อ ทางนี้ดีกว่าวิ่งเลยวิ่งเลย
มาหลบหลบหลบยองไว้ยองไว้
มองวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เออ ชิบหาย
ไม่ค่อยปลอดภัยอะไรเลย
โอเคนะเดี๋ยวขอตัดคลิปอีกทีนะแป๊บนึงนะครับ
ไปมันเก็บของ